สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ CEO Talk นะครับ รายการที่มีทั้งคำถามและคำตอบดีๆ ที่จะให้แง่คิดและมุมมองที่น่าสนใจกับท่านผู้ชมทุกๆท่านเช่นเคยครับ เราได้รับเกียรติจากท่าน CEO ที่มากไปด้วยประสบการณ์ ที่พร้อมจะตอบทุกคำถามของท่านผู้ชมนะครับ ท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามจากสุภาพสตรีท่าทางจะเป็นคุณแม่ด้วยนะครับ แล้วก็มีลูกเล็กๆ
ค่ะ
แล้วก็แต่งงานมีครอบครัวแล้ว เขาบอกว่าคนเราเนี่ยควรจะเติมความสุขทุกๆวันให้กับชีวิตครอบครัวเนี่ยอย่างไรดี ตอนนี้พอมาทำ Giffarine เนี่ยออกไปทำงานปั๊บเขาก็ถูก upline เนี่ยกระตุ้นให้ทำงานอยู่ตลอดเวลา จนบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไปรับลูกช้าบ้าง พอไปรับลูกที่โรงเรียนไปรับช้าสามีก็บ่น ตอนนี้เขาบริหารจิตไม่ถูกเลยครับคุณหมอ เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาควรจะเติมความสุขให้กับในบ้านของเขาเนี่ยยังไง มันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยคำว่าความสุขนะคะท่านผู้ถามถามมาเรื่องความสุขหมอก็อยากจะตอกย้ำว่าแน่นอนที่สุดความสุขที่คุณต้องการจริงๆก็คือคุณอยากให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขในอนาคต
ครับ
คุณถึงลงทำงานใน Giffarine ไง
ครับ
คุณถึงมาหารายได้ไง เพราะฉะนั้นถ้าข้อนี้ไม่ลืมเนี่ยคำตอบก็คือแน่นอนค่ะ คุณต้องเติมความสุขให้คนที่บ้านทุกๆวัน
ครับ
คำแนะนำที่อยากจะบอกนะคะ upline เนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ของเขาด้วยการกระตุ้นให้คุณเนี่ยขยันทำงาน
ครับ
แสดงว่าคุณเนี่ยมีเวลาตอนกลางวัน
ครับ
นะคะ คุณไปส่งลูก สามีอาจจะมีงานประจำทำอยู่คุณน่ะว่าง
ครับ
คุณไปส่งลูก แล้วคุณก็สามารถมาทำงานของ Giffarine ได้ด้วยการไปหาผู้มุ่งหวังหรือดูแล downline
ครับ
แล้วคุณก็มีหน้าที่กับเขาอีกครั้งหนึ่งด้วยการกลับไปรับลูกให้ตรงเวลา
ครับ
แล้วกลับไปบ้านอาจจะทำกับข้าวหรือทำอาหารให้แฟน นั่นคือเวลาที่คุณมี เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะไม่ใช่คนทำงานประจำ แต่ถ้าเกิดคุณมีเวลาตอนกลางวันหมอก็ว่าพอแล้ว
ครับ
นะคะ ข้อแรกอย่าไปรับลูกช้าค่ะ
อืม
นะคะ บริหารเวลาให้เป็นนะคะ คุณไปรับลูกช้าเนี่ยลูกก็ใจเสีย แล้วถ้าลูกอยู่ในโรงเรียนที่อาจจะใหญ่มากๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยเหมือนกัน
ครับ
แฟนเองเขาก็ทุรนทุราย เอ๊ะทำไมลูกยังไม่กลับมา และได้ยังไงเนี่ยทำไมภรรยาเราไปไหนไม่ไปรับลูกความรู้สึกขุ่นข้องหมองใจก็จะเกิดขึ้น
ครับ
ไอ้ความรู้สึกลบๆของเขาก็จะตามมาทั้งๆที่มันไม่น่าจะเป็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณท่องเอาไว้
ครับ
คุณทำ Giffarine เต็มที่ค่ะ ใช้เวลาตอนกลางวันบริหารให้ดีๆ กะเวลาให้ดีๆมารับลูกให้ทันนะคะ
ครับ
รับลูกเสร็จแล้ว แวะซื้อกับข้าวอร่อยๆ วงเล็บอร่อยๆนะ
ครับ
ที่คุณรู้ว่าแฟนชอบ
ครับ
คุณรู้ว่าอาหารชนิดนี้แฟนชอบ ไม่ใช่ซื้อแบบประหยัดสุดนะ แต่ซื้อแบบที่ว่าแฟนชอบ
ครับ
ขนมแบบนี้แฟนชอบ และกลับไปบ้านด้วยรอยยิ้มที่แจ่มใสนะคะ เอาอาหารอาจจะทำเองเพิ่มบ้าง มีที่ซื้อแล้วอร่อยบ้าง แล้วก็คุยกับแฟนว่าเนี่ยตั้งใจไปหามาให้เขาเลยนะ รู้ว่าเขาชอบนะคะ ชดเชยในสิ่งที่แฟนรู้สึกว่าเรากำลังไปออกไปนอกบ้านแล้วไปทำอะไรอยู่เนี่ยชดเชยด้วยการกลับมาเนี่ยเป็นรางวัลนิดหน่อยให้กับคนในครอบครัวว่าคุณทำหน้าที่ของคุณได้ไม่ได้
ครับ
ขาดตกบกพร่องนะ คุณดูแลเขาอย่างดี คุณมีรอยยิ้ม มีความสดใส พูดเพราะๆนะคะ อย่างที่พูดเสมอๆนะคะว่า บอกรักแฟนบ้าง บอกรักลูกบ้าง กอดแฟนบ้าง
ครับ
กอดลูกบ้าง สิ่งเหล่านี้จะทำให้คนในบ้านรู้สึกว่าถึงคุณไปทำ Giffarine เนี่ยชีวิตรักหรือชีวิตหรือความอบอุ่นในครอบครัวก็ไม่ได้ขาดหายค่ะ
ครับในขณะเดียวกันการเติมความสุขเข้าไปในบ้านเนี่ยลึกๆแล้วในมุมกลับกันเนี่ยเหมือนเติมพลังให้ตัวเองด้วยนะครับคุณหมอมันเหมือนกับ
ใช่ค่ะ
แรกๆเราคิดว่าเราไปทำให้คนอื่นมีความสุขแต่จริงๆแล้วเนี่ยเบื้องหลังสิ่งที่เราทำตอนมันสะท้อนกลับเราก็กลายเป็นคนที่ได้รับความสุขนั้นไปด้วย
แน่นอนค่ะคุณลองคิดดูสิว่าถ้าแฟนคุณหน้าบึ้งให้คุณทุกวันเลยอะ
ครับ
แล้วก็โมโหที่คุณไปทำ Giffarine นะคุณจะไปทำงานแล้วมีความสุขได้ยังไง
อืมครับ
แต่ถ้าแบบแฟนคุณก็รู้สึกเขายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วคุณก็เล่าให้ฟังเดือนนี้นะเดือนแรกได้ค่าคอม1,000 กว่าบาทเองแต่เดือนหน้าน่าจะได้สัก 7-8 พันเนาะพอเดือนหน้าได้
ครับ
7-8 พันก็มาเราไปกินข้าวกันไหมวันอาทิตย์นะวันนี้ไปทานอาหารญี่ปุ่นกันเดือนนี้แม่มีรายได้เดือนละประมาณ
ครับ
7-8 พันบาทแล้วล่ะหนูอยากได้อะไรลูกเนี้ยก็พาลูกไปแบบเนี้ยมันก็จะเป็น
ครับ
step by step ที่ทำให้คนในครอบครัวของคุณเนี่ยยอมรับในงานที่คุณกำลังทำแล้วก็ยอมรับ Giffarine ด้วยค่ะ
ครับ มันเหมือนกับเราต้องแบ่งรางวัลชีวิต จากเวลาที่เราเอาของครอบครัวไปเนี่ยคืนกลับให้เขาในส่วนอื่น
แน่นอนค่ะ นี่คือคำว่า win-win นะคะ
ครับ
ไม่มีใครเสียอะไรไปโดยไม่ได้อะไรมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนในบ้านจะมากจะน้อยเขาจะรู้สึกว่า
ครับ
ถึงแฟนก็ไปทำงานแล้วคุณก็อยู่บ้านแต่คุณอยู่บ้านมาเป็น10
อืม ครับ
ปีตอนนี้กลางวันคุณไม่อยู่บ้านละเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าคุณไม่อยู่บ้านคุณไปทำอะไรก็ไม่รู้เขายังดูไม่ออกอ่ะ
อา ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องกลับไปชดเชยให้เขา
ครับนี่ก็คือเรื่องราวของการเติมความสุขเข้าไปในบ้านนะครับมันก็เหมือนกับถ้าเรามีบ้านหลังหนึ่งเราเลือกได้ที่เราจะปลูกดอกไม้สวยๆมีกลิ่นหอมๆเอาไว้รอบๆบ้านเวลาเราเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยเขาบอกว่าบางครั้งเราต้องปรับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
mood tone หรืออารมณ์ของเราอย่าเอาความเครียดเข้าบ้านใช่ไหมคุณหมอเขาบอกว่ากองไว้นอกรั้วไปก่อน
อาจารย์เอกเคยไปบ้านฝรั่งไหมคะ
ครับ
บ้านฝรั่งเนี่ยคืออากาศเขาหนาวมากอังกฤษหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะต้องทำบ้านเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหลังคาเนี่ยก็คือไม่ให้หิมะเนี่ยมันตกต้องเทลงมาหน้าต่างก็ตันๆเพราะว่าเวลาหนาวเขาหนาวมากนะคะจริงๆแล้วบ้านเขาไม่มีอะไรเลย
ครับ ครับ อา อา ครับ ใช่ ครับ
แต่เวลาเดินเข้าไปในบ้านฝรั่งเนี่ยจะเห็นว่าเขาแต่งข้างในสวยมากอาจารย์เอกเขาจะมีดอกไม้สดเป็นแจกันนี่มีนิสัยที่คนไทยไม่ค่อยมี
มันอุ่นน่ะ <laughs> ครับ ครับ ครับ
นะคะเขาจะไปหาดอกไม้สดมาแต่งอยู่ในแจกันอยู่ในบ้านอยู่ในห้องนั่งเล่นอยู่ในห้องรับแขกที่ระเบียงเล็กๆของเขาก็จะมีดอกไม้ด้วยเราผ่านไปปุ๊บเนี่ยความรู้สึกดีมันมีเลย
ครับ ครับ
แต่ทันทีที่เรามองแล้วเราคิดตามว่าถ้าเราดึงเอาดอกไม้พวกนี้ออกไปเนี่ยมันดูมัวซัวซึมๆไม่น่าอยู่เลยนะ
ครับ
คะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขในบ้านก็ต้องปรุงแต่งค่ะ
ครับแหมฟังคุณหมอแล้วผมนึกถึงว่าแจกันดอกไม้สดเพียงหนึ่งอันอาจจะทำให้อารมณ์ของบ้านนั้นเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป
นะครับ
ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะครับพบกับเรื่องราวดีๆจาก CEO Talk ได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้และพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ